สวัสดีครับผมวันนี้ก็แนะนำสินค้าอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็แนะนำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ Cross Servo นะครับ เป็น Analog Cross Servo นะครับ ของค่าย Bss นะครับ โมเดล FDS 310 นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศนะครับผมสภาพสวยเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ FDS 310 นะครับ Sweep Able Frequency Driving System นะครับ ตัวนี้สามารถปรับความถี่ได้นะครับ เป็นสุดยอดของ Cross Servo อีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่ครับ ก็มี2 Channel นะครับ เป็น Stereo Cross 2ทางนะครับนี่ครับ ตัวนี้ volume ปุ่มสีดำนี่ก็จะเป็น volume ปรับความถี่นะครับ ระหว่าง low กับ high นะครับส่วนตัวนี้เป็น volume เร่งเสียง low นะครับ เสียงเบส ตัวนี้เร่งเสียง high นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็น2 Channel นะครับ ปรับความถี่ได้นะครับ สภาพสวยเหมือนป้ายแดงนะครับ ที่เขาเรียกว่า Bss ฝาทองนะครับ ตัวนี้ผลิตภัณฑ์นี้ผลิตที่ประเทศอังกฤษนะครับ Made in England นะครับให้ดูด้านหลังนะครับ ครับสวยไม่มีที่ตำหนิเลยนะครับ เพิ่งลงเครื่องมาใหม่ ๆ นะครับ สนใจ ติดต่อเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับ ด่วนที่สุดนะครับ ไม่งั้นจะโดนโฉบไปก่อนนะครับ นี่ครับดูครับสภาพหัวน็อตใหม่กิ๊กเลยนี่ครับ ตัวนี้เป็นไฟแรงดัน 132 โวลต์นะครับ 96 ถึง 132 โวลต์ เป็นไฟที่ใช้ในโซนอเมริกานะครับ ยุโรปอเมริกานะครับ ไฟพวกไฟ100ไฟ 120 ได้นะครับนี่ครับ สภาพสวยเนียนเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทรศัพท์ 098 973 5736 นะครับ 098 973 5736 นะครับนี่ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 15,500 บาทนะครับ 15,500 บาทนะครับ สวัสดีครับ